สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับผม aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับซึ่งในตัวคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ได้รับข้อมูลข่าวสารด้านวงการวิดีโอเกมหรือว่าการทดสอบรีวงรีวิวอะไรนะครับแต่ก็จะเป็นในเรื่องของการเข้ามาพบปะทักทายเพื่อนๆนะครับที่คอยให้กำลังใจตัวช่อง aconztv มาอย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะเป็นการอัปเดต ข้อมูลเกี่ยวกับสถานะของตัวช่องในเวลานี้นะครับแล้วก็ความก้าวหน้าของตัวช่องนะครับที่ตอนนี้ตัวยอดคนติดตามนั้นก็ทะลุ หนึ่งหมื่นแปดพัน sub ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสักประมาณสัก สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับกับตัวยอดทะลุ หนึ่งหมื่นแปดพัน sub นะครับซึ่งก้าวต่อไปนั้นจำนวนยอดคนติดตามระดับ สองหมื่น sub เนี่ยก็ผมเองก็คงคาดว่าก็คงจะใช้เวลาอีกไม่นานมากนะครับอีกไม่นานมากยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ได้กดติดตามช่อง aconztv แล้วก็เข้ามาดูคลิปต่างๆทางช่อง aconztv ที่ผมเองได้ทำการ นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับด้วยนะครับซึ่ง ถ้าดูความ การพัฒนาของตัวช่อง aconztv แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามช่อง aconztv มาได้สักระยะเป็นระดับ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าการพัฒนาของตัวช่อง aconztv เนี่ยทางผมเองก็ตั้งเป้าเอาไว้ในช่วง เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือเป้าอยู่ใน ใจเอาไว้เลยนะครับว่าอย่างน้อย หนึ่ง วันนะครับจะต้องมีตัวคลิปในช่อง aconztv เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง คลิปนะครับก็ตั้งแต่ปีเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเพื่อนๆก็จะเห็น ตัวคลิปต่างๆที่ทยอยอัปโหลดให้เพื่อนๆได้รับชมเนี่ยจะมากันแทบจะทุกวันนะครับแต่ก็จะมีบางวันที่อาจจะหยุดขาดหายไปบ้างนะครับแต่เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่วันละหนึ่งคลิปนะครับแล้วก็มาจนถึงช่วงสักประมาณ เดือนสองเดือนที่ผ่านมานี้นะครับประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมาประมาณสักเดือน สิงหากันยาตุลานะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นความถี่ของตัวช่อง aconztv ในการอัปโหลดตัวคลิปวิดีโอเนี่ยบางวันเนี่ยจะมีมากกว่าหนึ่งคลิปมากขึ้นนะครับมากขึ้นนะครับออย่างเช่นบางวันเนี่ยอาจจะถึงสามคลิปเลยก็ได้เช่นกันนะครับแต่ก็ได้เลยเช่นกันนะครับซึ่ง ในการที่ผมทำตัวคลิปออกมาเยอะแบบนี้ เพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ย ปั่นตัวคลิปหรือเปล่านะครับอันเนี้ยต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับ มันเกิดจากการฝึกฝนนะครับ จากการฝึกฝนถึงแม้ตัวคลิปบางคลิปเนี่ยมันก็คือข่าวข่าวสารที่มาจากต่างประเทศนะครับ หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ แล้วทางผมเองก็หยิบเอามาทำการเล่าบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับ แต่บางครั้งตัวคลิปต่างๆเนี่ยผมเองก็ต้องใส่ข้อมูลในเรื่องของตัวความคิดเห็นของตัวผมเนี่ยใส่เข้าไปด้วยนะครับ ก็มันเกิดจากการที่ตัวเราเองเนี่ยได้ทำตัวคลิปวิดีโอเนี่ยซ้ำๆบ่อยๆนะครับ จนมันเกิดความชำนาญนะครับ ดังนั้นการที่จะผลิตตัวสื่อคอนเทนต์เนี่ยออกมาได้วันละ หนึ่งคลิปเนี่ยตอนนี้นะครับ ตัวผมเองก็มองว่าสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ได้มีธุระปักปังอะไรเกิดขึ้นนะครับ หรือล้มป่วยถึงขั้นไม่สามารถที่จะลุกนั่งเก้าอี้ได้นะครับอันนั้นก็ว่ากัน แต่ว่าถ้าวันไหนในช่วงหนึ่งปี เกือบสองปีนะหนึ่งปีสิบเดือนเนี่ยถามว่ามันมีช่วงที่ผมป่วยไม่สบายบ้างไหมมันก็มีในช่วงระยะเวลานั้นนะครับแต่เพื่อนๆอาจจะไม่ทราบนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะลุกนะครับออกมานั่งพูดอัดคลิปหาข้อมูลนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเพราะถือว่าโอ้โหร่างกายเราเนี่ยยังไหวนะครับยังไหวนะครับถึงแม้จะป่วยไม่สบายแต่ถ้าตัวเสียงไม่ได้มีปัญหานะครับซึ่งมาในช่วงหลังๆเนี่ยที่บางบางวันเนี่ย ที่มีตัวคอนเทนต์ตัวเนื้อหาเนี่ยมากกว่าหนึ่งคลิปนะครับ แล้วติดติดกันแบบ สองสาม วันเนี่ย ผมได้รับรู้เลยว่าการที่จะต้องรักษาเรื่องของตัวการถนอมของตัวเสียงนะครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมเองก็ไม่ได้ เหมือนกับ ใช้พลังของตัวเสียงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเราก็คิดว่าไม่มีปัญหานะครับแต่พอมันใช้ติดติดต่อกันเนี่ย เยอะๆนะครับ สองสาม วันเออรู้สึกมีอาการแบบเจ็บคอขึ้นมาเลยนะรู้เลยว่าเฮ้ยอาการแบบนี้มันไม่ใช่ทอนซิลอักเสบแน่ นะครับอ่าก็ก็เราก็เลยรู้เลยว่าอ๋อเนี่ยมันเกิดจากการที่เราใช้ตัวพลังเสียงในการบันทึกคลิปเนี่ย มาก จนเกินไปนะครับมากจนเกินไปหรือว่าถ้าหากเราจะใช้ เรื่องของตัวพลังเสียงในการบันทึกคลิปเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องมีการถนอม เรื่องของตัวเสียงด้วยนะครับอันนี้ต้องอบอกเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ อยู่ในสายวงการยูทูบเบอร์นะครับที่กำลังจะเข้าสู่วงการนี้นะครับแล้วก็มีการใช้ในเรื่องของเสียงในการพูดเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกับ ทางผมที่ใช้ในการบันทึกคลิปต่างๆเนี่ยก็ให้พึงระวังตรงจุดนี้ไปด้วยนะครับเกี่ยวกับการถนอมเรื่องเกี่ยวกับของตัวกล่องเสียงหรือว่าตัว พลังเสียงนะครับ พยายามเลือกระดับของตัวเสียงเนี่ยให้ ไม่ต้องตะแบงมากจนเกินไปนะครับ ไม่ต้องตะแบงมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบในช่วงก่อนๆเนี่ย ถ้าผมอัดวันละหนึ่งคลิปเนี่ย ต่อให้ตะแบงยังไงเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะวันหนึ่งเนี่ยเราใช้ ในเวลาในการบันทึกเสียงเนี่ยอยู่สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีมันก็จบใช่ไหมครับ แต่ถ้าวันไหนมีการบันทึกถึง สองถึงสาม คลิปเนี่ยมันไม่ใช่ สิบถึงยี่สิบ นาทีแน่นอนนะครับ บางทีลากไปเป็น สอง ชั่วโมงถึง สาม ชั่วโมง เพราะว่ามันก็ต้องมีการตัดต่อ หรือว่ามีการเทคใหม่ด้วยนะครับ เทคใหม่ด้วยนะครับในการบันทึกเสียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องของขั้นตอนในการทำงานนะครับ ส่วนในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมอาจจะได้เอามาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์ของผมเองนะครับ ในช่วง หนึ่งปีสิบเดือนนะครับ ประมาณ หนึ่งปีสิบเดือนเนี่ยที่ผมเข้ามาทำ ช่อง YouTube aconztv เนี่ยอย่างจริงจังนะครับ อย่างจริงจังเลยแหละนะครับ ก็อาจจะได้เอามาแชร์ประสบการณ์นะครับ ว่าในช่วง หนึ่งปีสิบเดือนเนี่ยตัวผมเองเนี่ยเจออะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งผมก็มองว่า เพื่อนๆคนไหนที่จะก้าวย่างเข้ามาสู่วงการยูทูบเบอร์เนี่ยควรที่จะต้องรับรู้ไว้ว่าสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเจอเนี่ยมันจะเจออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ในวันไหนเดี๋ยวผมอาจอาจจะเอาตัวประสบการณ์ตัวเนี้ยมาบอกเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับแนวทางในการทำยูทูบเบอร์ในช่วงใหม่ในในช่วงปีหน้านะครับ ในช่วงปีหน้านะครับว่ารูปแบบของการทำช่อง YouTube เนี่ยเพื่อนๆควรจะมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ อะไรบ้างนะครับ ผมก็จะได้มาบอก บอกกล่าวเพื่อนๆได้นะครับ กับประสบการณ์ที่ตัวผมเองผ่านมาอย่างโชกโชนเลยนะ ตอนนี้นะผมผมมองว่าเจอกระแสต่างๆดราม่าต่างๆนะครับ กระแสต่อว่านะครับ หรือว่าการบันทึกคลิปบางคลิปเนี่ยอาจจะ สร้างความไม่พอใจนะครับ กับ พี่น้องชาวเกมเมอร์บาง ระบบนะครับ บางระบบก็เรียกว่าโดนถล่มเละเหมือนกันก็มีนะครับ ก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาประสบการณ์ตรงส่วนนี้มาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ กับตัวประสบการณ์ในการทำช่อง YouTube ของช่อง aconztv นะครับ ของช่อง aconztv ส่วนในวันนี้นะครับ ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง aconztv แล้วก็เป็นแฟนๆมาอย่างยาวนานนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ เพิ่งมารับชมตัวคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็สามารถไล่ย้อนตามไทม์ไลน์เป็นวันได้เลยนะครับ ย้อนไปดูได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวคลิปต่างๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆไล่มาดูนะ บางทีมันก็เป็นเรื่องของตัวไทม์ไลน์ในด้านวงการวิดีโอเกมเลยนะเพราะมันจะเป็นในเรื่องของกระแสเกี่ยวกับข่าวสารด้านวงการวิดีโอเกมเนี่ยสามารถไล่ย้อนไปดูเลยนะว่าช่วงนี้เป็นกระแสอะไรเดือนนี้เป็นช่วงอะไรนะครับ พี ห้า วางจำหน่าย ที่ประเทศไทยช่วงไหนนะครับ เพื่อนๆสามารถไล่ ตัวไทม์ไลน์ของวันเวลาไปได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเองค่อนข้างที่จะอัปเดตแบบ ทันทันกับเหตุการณ์ในช่วงนั้นๆเสมอนะครับ ช่วงนั้นๆเสมอนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาติดมาดูช่อง aconztv แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง aconztv ก็กด Subscribe ไว้ได้เลยเหมือนกันนะครับ ส่วนในครั้งนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ